ออก
ออก ใส่อันนี้ใส่
อันนี้ใส่ เจ้า
แล้วก็อันนี้
อันนี้ใส่
ก็แค่เนี้ย
อ๋อ มีหยัง
อันนี้
ใส่หั้น เออ แล้วอันนั้นครอบ
แล้ว
จ้ะ แล้วหาเอา
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันใส่ไหนปี้
ดินน้ำมันนั้นแบ่งมาอีกก็ได้
แบ่งหยัง แบ่งเกิ่ง
แบ่งเกิ่ง
บ่แถมกะ
บ่แถมนะกะ
เออ
แล้วก็เอาอี้ แล้วก็เอาใส่บน
อ๋อ ใส่รอบหั้น
กด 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 บ่หื้อมัน
บ่หื้อมันฮั่ว เจ้า
แค่นั้นเอง
เจ้า เจ้า
แล้วอันนี้ก็ใส่น้ำ แล้วก็เสียบไฟ
เสียบไฟ
โอเค
เจ้า ใส่น้ำนี่เนาะ
ใส่น้ำเต็มนี่เลยเต็มนี่เลย
เต็มนี่เลย อ๋อ ใส่นี่ตวยกะ
ใส่นี่ตวยก็ได้
ใส่นี่ตวย นี่ตวยกะ
แต่ถ้าใส่อันนี้เดี๋ยวมันดูดขึ้นมานี่มันก็จะแห้งนี่เนาะ
เออ ใส่ให้มันหมดๆ เนาะ เนาะ
เต็มนะ เออ
อ๋อ โอเค โอเค เจ้า
ดินน้ำมันไว้นี่เนาะ
เจ้า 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 ฝาขอดหั้นออก แล้วก็เอานั่นใส่หั้นอี้เนาะ
อันนี้ออก แล้วก็อันนี้เข้าใส่
อ๋อ จ้ะ จ้ะ โอเค จ้ะ จ้ะ เจ้า
แล้วมันก็จะเป๋นบุนบุนบุน
เออ เนาะ โอเค เจ้า เจ้า เจ้า